ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อน และค้นหา Nuggets แห่งความรู้ไปกับเราครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยานพาหนะที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ อย่างรถไฟนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ รถไฟนี่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าที่หลายคนคิดนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังที่แบบ โอ้โห น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่จุดเริ่มแรกเลย ไปจนถึงอนาคต แล้วก็หานักเก็ตความรู้ไปด้วยกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ผมได้ยินมาว่ามีตั้งแต่แบบรางไม้เก่าๆเลยนะ ไปจนถึงยุคเครื่องจักรไอน้ำดีเซล ไฟฟ้า แล้วก็โอ้โห รถไฟความเร็วสูงจนถึงแนวคิดล้ำๆอย่างไฮเปอร์ลูปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ครบทุกยุคเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดจริง ๆ กันก่อนเลยดีไหมคะ ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนิดหน่อยว่า มันไม่ได้เริ่มจากเครื่องจักรไอน้ำนะ
เอ้า จริงเหรอครับ ผมนึกว่ารถไฟกับเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยมันแบบเกิดมาคู่กันซะอีก
หลักการง่าย ๆ เลย แค่ลดแรงเสียดทาน เพื่อให้ขนของหนัก ๆ ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
นี่แหละค่ะ นักเก็ตแรกของเราคือ รากฐานของรถไฟเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักรนะ แต่เป็นหลักฟิสิกส์ง่าย ๆ เรื่องลดแรงเสียดทานที่มีมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณเลย มันทำให้เรามองต่างมุมไปเลยเนาะว่านวัตกรรมมันเริ่มจากตรงไหน
โห แค่ทำให้พื้นมันเรียบๆลื่นๆหน่อยเพื่อลากของง่ายขึ้นนี่เอง สุดยอดเลย แล้วมันก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นรางไม้ที่อยู่ในเหมืองยุคกลางที่เรียกว่า wagonway อะไรนั่นใช่ไหมครับ ใช้ม้าลากแล่
แม่นแล้วค่ะ ใช้กันเยอะเลยในเหมืองที่ยุโรปช่วงศตวรรษที่ 16 อะไรแบบนั้น พอเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มมาประจวบเหมาะกันพอดี
ประจวบเหมาะยังไงครับ
ก็คือเรามีเหล็กที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ก็เอามาทำรางแทนไม้ได้ใช่ไหมคะ บวกกับเครื่องจักรไอน้ำที่เจมส์วัตต์เขาพัฒนาจนมันใช้งานได้ดีขึ้นเยอะเลย ทุกอย่างมันก็มาเจอกัน
เหมือนส่วนประกอบต่างๆ มันรออยู่แล้ว รอแค่คนเก่งๆ มาประกอบร่างให้มันสำเร็จรูปขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องยกความดีความชอบให้บิดาแห่งการรถไฟ จอร์จ สตีเฟนสันเลย
อ่า คนนี้ผมเคยได้ยินชื่อครับ
ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ประดิษฐ์ทุกชิ้นส่วนขึ้นมาใหม่หมดนะ แต่เขาเก่งมาก ๆ ในการบูรณาการเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว สร้างให้มันเป็นระบบที่ใช้งานได้จริง จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือ การแข่งขันที่ชื่อว่า Rain Hill Trials ปี 1829
อ้อ ที่หัวรถจักร Rocket ของเขาชนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชนะแบบขาดลอยเลย ด้วยความเร็วตั้ง 47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะแน่
โห 47 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในยุคนั้นนี่คือเร็วแบบเร็วมาก ๆ เลยนะ แต่ผมว่าความเจ๋งจริง ๆ ของ Rocket เนี่ย มันน่าจะอยู่ที่นวัตกรรมข้างในตัวเครื่องจักรมากกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ จับประเด็นถูกเผงเลย นั่นคือ nugget ที่ 2 ของเราค่ะ นวัตกรรมที่สำคัญมาก ๆ ของ Rocket ก็คือ หม้อน้ำแบบท่อไฟ
หม้อน้ำแบบท่อไฟ
ค่ะ คือแทนที่จะมีหม้อต้มน้ำใหญ่ ๆ อันเดียว เขาใช้ท่อเล็กๆจำนวนมากเลย วิ่งผ่านน้ำในหม้อต้มทำให้พื้นที่ผิวที่รับความร้อนจากไฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย
อ๋อ เหมือนเพิ่มพื้นที่สัมผัสความร้อนว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ ผลก็คือมันผลิตไอน้ำแรงดันสูงได้เร็วมาก แล้วก็มีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อนรถไฟให้เร็วและแรงจนปฏิวัติโลกได้เลยค่ะ
โห เหมือนแก้ปัญหาคอขวดของพลังไอน้ำยุคก่อนๆได้เลยนะครับเนี่ย คล้ายๆกับระบบระบายความร้อนในคอมพิวเตอร์แรงๆ สมัยนี้เลยนะ ที่ใช้ท่อ heat pipe เล็กๆ เยอะๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ระบายความร้อน
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพดีค่ะ พอ Rocket มันพิสูจน์ตัวเองได้แบบนี้ ทางรถไฟสายลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ที่เปิดปี 1830 ซึ่งถือว่าเป็นรถไฟระหว่างเมืองสายแรกจริง ๆ ที่ขนทั้งคนทั้งของเลยนะ ก็เกิดขึ้นตามมา
ครับ
แล้วก็กลายเป็นต้นแบบให้เกิดเครือข่ายรถไฟไปทั่วโลกเลยทีนี้
นั่นสินะครับ และยุคพลังไอน้ำนี่ก็เบ่งบานเต็มที่เลย เกิดสิ่งที่เรียกว่ากระแสคลั่งรถไฟ Railway Mania ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ มีการสร้างทางรถไฟขยายเครือข่ายกันเร็วมากๆเลยช่วงศตวรรษที่ 19 แต่ก็แอบมีการเก็งกำไรกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> แต่จุดที่แสดงพลังของรถไฟยุคนี้ได้ชัดเจนมากๆเลยนะ คือนักเก็ตที่ 3 ของเราค่ะ การสร้างทางรถไฟเชื่อมทวีปอเมริกาสำเร็จในปี 1869
โอ้โห อันนี้ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่โครงการวิศวกรรมธรรมดานะ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญในการรวมชาติเลย เร่งการขยายตัวไปทางตะวันตกแบบก้าวกระโดดมากๆ ว่ากันว่านะคะ มันลดเวลาที่คาดว่าจะใช้ในการตั้งถิ่นฐานให้เต็มพื้นที่ฝั่งตะวันตกเนี่ย จากประมาณ 300 ปีเหลือแค่ 30 ปีเอง
เหลือเชื่อ 30 ปี ผลกระทบมันมหาศาลจริง ๆ นะครับ ทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง
แน่นอนค่ะ เศรษฐกิจนี้ได้ประโยชน์เต็ม ๆ เลย การขนส่งวัตถุดิบสินค้ามันมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะ เกิดสิ่งที่เรียกว่า economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาด กระตุ้นอุตสาหกรรมเหล็กกับถ่านหินให้โตตามไปด้วย เปลี่ยนพื้นที่รกร้างอย่าง Great American Desert ให้กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกสำคัญ หรือที่เรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำได้เลย
เมืองต่างๆ ก็ขยายตัวตามสถานีรถไฟไปด้วย
ใช่ค่ะ แม้แต่ในบ้านเราเองก็มีตัวอย่างนะคะ อย่างหน่วยงานราชการในจังหวัดสุรินทร์สมัยก่อนก็ย้ายที่ทำการเข้ามาใกล้สถานีรถไฟเพื่อความสะดวก
ครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าทึ่งเหมือนกัน คือรถไฟทำให้เกิดการท่องเที่ยวแบบใหม่ๆ ขึ้นมาด้วย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือนักเก็ตที่ 4 กำเนิดการท่องเที่ยวสมัยใหม่ ต้องยกความดีความชอบให้คุณทอมัสคุกเลยค่ะ
ทอมัสคุกที่เป็นบริษัททัวร์
คนเดียวกันเลยค่ะ เขาเริ่มจัดทัวร์ด้วยรถไฟครั้งแรกในปี 1841 แล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นแพ็กเกจทัวร์มีคู่มือเดินทาง มีคูปองโรงแรมอะไรแบบนี้ทำให้คนชั้นกลางสมัยนั้น สามารถเดินทางไกลๆ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจได้เป็นครั้งแรกเลย
สุดยอดเลย เปลี่ยนวิถีชีวิตคนไปเลยนะเนี่ย นอกจากนี้รถไฟยังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ ใช้สร้างชาติ เสริมอำนาจรัฐ อย่างในสยามสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ทรงใช้รถไฟเพื่อความมั่นคงของประเทศ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ รถไฟมันเปลี่ยนการรับรู้เรื่องเวลากับพื้นที่ของผู้คนไปโดยสิ้นเชิงเลย
Time Space Compression
ใช่ค่ะ ทำให้ระยะทางที่เคยไกลมากๆเนี่ยมันรู้สึกใกล้เข้ามา เดินทางได้เร็วขึ้น จนสุดท้ายแล้วความสับสนเรื่องเวลาของตารางรถไฟในแต่ละเมืองเนี่ยแหละ ที่นำไปสู่การกำหนดสิ่งที่เรียกว่าเวลามาตรฐาน Standard Time ขึ้นมาเป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ
โห พลังไอน้ำนี่มันเปลี่ยนโลกจริง ๆ นะครับ แต่ก็นั่นแหละ เทคโนโลยีมันก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพราะหัวรถจักรไอน้ำเองก็มีข้อจำกัดเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพที่จริง ๆ แล้วต่ำมากนะ ต้องใช้แรงงานคนเยอะ ทั้งคนขับ คนเติมถ่านหิน เตรียมการก่อนออกเดินทางก็นาน ต้องใช้น้ำเยอะมาก แล้วก็ก่อมลพิษเยอะทั้งควัน ทั้งเถ้าถ่าน ค่าบำรุงรักษาก็ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เลยนำไปสู่การปฏิวัติครั้งที่ 2 ของรถไฟค่ะ ด้วยพลังงานที่ดีกว่าอย่างดีเซล แล้วก็ไฟฟ้า
มาที่ดีเซลก่อนเลยครับ อันนี้น่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาของไอน้ำได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ประสิทธิภาพดีกว่าเยอะ ติดเครื่องดับเครื่องก็เร็วกว่า ใช้คนดูแลน้อยกว่า แถมยังวิ่งได้ไกลกว่าด้วย
ครับ
และมีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับดีเซล คือนักเก็ตที่ 5 ของเราค่ะ ประเทศไทยเรานี่แหละ เป็นผู้บุกเบิกเลยนะ สั่งซื้อหัวรถจักรดีเซลมาใช้เป็นประเทศแรกในเอเชีย
เฮ้ย จริงเหรอครับ ประเทศไทยเนี่ยนะ
จริงค่ะ ตั้งแต่ปีพศ 2471 หรือคศ 1928 นู่นเลย อันนี้ถือว่าผู้บริหารการรถไฟสยามยุคนั้น มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก ๆ เลยนะคะ ที่มองเห็นศักยภาพของเทคโนโลยีใหม่นี้
สุดยอดเลยครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วหัวรถจักรดีเซลที่นิยมใช้กันเยอะๆ มันทำงานยังไงนะครับ
แบบที่นิยมที่สุดเรียกว่าดีเซลไฟฟ้าค่ะ คือหลักการง่ายๆ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนล้อโดยตรงนะ แต่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องปั่นไฟ
อ๋อ ปั่นไฟ
ใช่ค่ะ ปั่นไฟฟ้า แล้วส่งกระแสไฟฟ้าที่ได้เนี่ยไปหมุนมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดอยู่กับล้ออีกทีหนึ่งข้อดีคือมันควบคุมแรงบิดกำลังส่งได้ดีมาก แล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่าระบบส่งกำลังแบบอื่นๆ
เข้าใจละ
เปรียบเทียบง่ายๆเลยค่ะ ในนักเก็ตที่ 6 หัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ามันก็เหมือนกับโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ดีๆ นี่เอง คือแยกส่วนผลิตพลังงาน เครื่องดีเซล ออกจากส่วนขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ชัดเจนเลย
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ แล้วอีกทางเลือกหนึ่งก็คือพลังไฟฟ้าสินะครับ อันนี้น่าจะสะอาดกว่าดีเซลอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้อดีของรถไฟฟ้านี่เยอะมาก ประสิทธิภาพสูงมาก ๆ อาจจะถึง 90%เลย เทียบกับดีเซลที่อาจจะอยู่แถวๆ 30-40%หรือไอน้ำที่ต่ำกว่านั้นอีก
โห ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ แล้วก็สมรรถนะสูง เร่งดี ความเร็วสูง แรงบิดดี ค่าบำรุงรักษาค่าดำเนินการก็ต่ำกว่า แล้วก็แน่นอนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆ นะ จุดใช้งาน คือตัวรถไฟเองไม่ปล่อยมลพิษอะไรออกมาเลย
แต่ มันก็ต้องมีข้อเสียบ้างสิครับ
มีค่ะ ข้อเสียใหญ่เลยคือต้นทุนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเริ่มแรกมันสูงมาก ทั้งการติดตั้งสายส่งไฟฟ้าเหนือราง การสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยต่างๆ แล้วก็ข้อจำกัดที่สำคัญคือ มันวิ่งได้เฉพาะในเส้นทางที่มีการติดตั้งระบบจ่ายไฟฟ้าไว้แล้วเท่านั้น ออกนอกเส้นทางไม่ได้เลย
อ๋อครับ เข้าใจได้ พอมีพลังงานที่ดีขึ้นทั้งดีเซลทั้งไฟฟ้า มันก็เลยนำมาสู่ยุคของการแข่งขันกันทำความเร็วสูงขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ สัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของยุคนี้ก็คือ Shinkansen ของญี่ปุ่น ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1964 ต้อนรับโอลิมปิกที่โตเกียวพอดี
ครับผม Shinkansen นี่ดังมากเรื่องความตรงต่อเวลาและความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ปัจจุบันนี้ให้บริการด้วยความเร็วถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีสถิติความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ คือแทบจะไม่มีผู้โดยสารเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนขบวนรถเลยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่จุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างและเป็น nugget ที่ 7 ของเราคือ Shinkansen ไม่ได้สร้างบนรางรถไฟเดิมของญี่ปุ่นนะคะ แต่สร้างบนรางขนาดมาตรฐาน Standard Gauge 1.435 เมตร ใหม่ทั้งหมดแยกออกมาเลย
อ้าวเหรอครับ ทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะครับ รางเดิมของญี่ปุ่นมันแคบกว่าเหรอ
ใช่ค่ะ รางเดิมของญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นขนาด 1,000 เมตร หรือ meter gauge ซึ่งมีข้อจำกัดเรื่องความเร็วและความมั่นคง การที่เขาตัดสินใจสร้างราง Standard Gauge ใหม่เลยเนี่ย มันหมายความว่าเขาสร้างระบบนิเวศ Ecosystem ของรถไฟความเร็วสูงขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
ระบบนิเวศ
ค่ะ คือทุกอย่างออกแบบมาเพื่อความเร็วและความปลอดภัยสูงสุดโดยเฉพาะ ควบคุมได้สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องไปพะวงกับข้อจำกัดของระบบรางเดิมที่มีอยู่ เป็นปรัชญาการออกแบบที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห คิดละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ จากนั้นทางยุโรปก็ไม่ยอมน้อยหน้า มี TGV ของฝรั่งเศส แล้วก็ ICE ของเยอรมนีตามมา ความเร็วก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกันประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม แต่ถ้าจะให้เร็วกว่า HSR หรือรถไฟความเร็วสูงแบบปกติขึ้นไปอีกเนี่ย ก็ต้องเป็นเทคโนโลยี Maglev แล้วใช่ไหมครับ ที่เป็นรถไฟพลังแม่เหล็ก
ถูกต้องค่ะ Maglev หรือ Magnetic Levitation ก็คือใช้พลังแม่เหล็กดูดหรือผลัก ให้ตัวรถไฟมันลอยขึ้นเหนือราง guideway ไปเลย
ลอยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลอยนิด ๆ เหนือราง ทำให้ไม่มีแรงเสียดทานจากล้อเหมือนรถไฟปกติ มันก็เลยไปได้เร็วมาก ๆ อย่าง SC Maglev ขบวน L0 Series ของญี่ปุ่นนี้ทำสถิติโลกไว้ที่ 603 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
603 โอ้โห เร็วกว่าเครื่องบินใบพัดบางรุ่นอีกนะนั่น
ใช่ค่ะ แต่ตอนให้บริการจริงๆ เขาคงจำกัดความเร็วไว้ที่ประมาณ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อดีของ Maglev ก็คือเรื่องความเร็วสูงสุดนี่แหละค่ะ เสียงก็เบากว่าเพราะไม่สัมผัสราง การบำรุงรักษารางก็น้อยกว่า
ฟังดูดีมากเลย แล้วข้อเสียล่ะครับ
ข้อเสียใหญ่เลยคือต้นทุนการสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือรางของมันเนี่ย มันแพงกว่ารถไฟความเร็วสูงแบบปกติมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเข้ากับระบบรางเดิมไม่ได้เลย ต้องสร้างใหม่หมด
อ๋อ มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่านักเก็ตที่ 8 ความย้อนแย้งของความเร็ว Paradox of Speed ขึ้นมาสินะครับ คือถึงแม้จะเร็วสุดๆ แต่ก็ใช่ว่าจะคุ้มค่าเสมอไป
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราขับซูเปอร์คาร์ในกรุงเทพที่รถติดๆนะคะ
ครับผม
ถึงรถจะแรงแค่ไหน แต่พอเจอรถติดกว่าจะเร่งได้กว่าจะต้องเบรก มันก็อาจจะไปได้ไม่เร็วกว่ารถธรรมดา หรืออาจจะช้ากว่ามอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำ Maglev ก็คล้ายๆกันค่ะ กว่าจะเร่งความเร็วให้ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แล้วก็ต้องใช้ระยะทางในการลดความเร็วลงมาอีก ถ้าเป็นเส้นทางที่ไม่ยาวมาก หรือมีจุดจอดเยอะๆเนี่ย ข้อได้เปรียบเรื่องความเร็วสูงสุดมันอาจจะไม่ได้ถูกใช้เต็มที่ แล้วก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าก่อสร้างที่แพงมหาศาล
อืม เข้าใจเลยครับ มันเลยเหมาะกับเส้นทางยาวๆจริง ๆ ที่มีคนเดินทางเยอะมากๆเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ กลับมาที่บ้านเรากันบ้างดีกว่า รถไฟไทยของเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ จุดเริ่มต้นก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาก
ใช่ครับ เริ่มต้นจากพระราชดำริของรัชกาลที่ 5 ที่ทรงเล็งเห็นว่า รถไฟเนี่ยจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาเอกราชของสยามจากชาติมหาอำมาตย์ในยุคนั้น ก็เลยมีการก่อตั้งกรมรถไฟขึ้นในปีพศ 2433
แล้วสายแรกก็คือกรุงเทพนครราชสีมา แต่เปิดให้บริการช่วงแรกถึงอยุธยาก่อนในวันที่ 26 มีนาคม พศ 2439 ซึ่งก็ถือเป็นวันสถาปนากิจการรถไฟไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับผม จากนั้นก็ขยายเส้นทางไปทั่วประเทศ ทั้งสายเหนือที่มีอุโมงค์ขุนตาลอันโด่งดัง และก็สายใต้
ใช่ค่ะ แต่มีประเด็นสำคัญมาก ๆ ที่ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นนักเก็ตที่ 9 ของเรา คือเรื่องการตัดสินใจเลือกใช้ขนาดความกว้างของรางที่ 1,000 เมตร หรือ meter gauge ให้เป็นมาตรฐานทั่วประเทศ
อ๋อ ขนาด 1 เมตรนี่เอง ทำไมตอนนั้นถึงเลือกขนาดนี้ล่ะครับ ในเมื่อยุโรปหรืออเมริกาเขาใช้ 1.435 เมตรกันแล้ว
คือตอนแรกก็มีการถกเถียงกันค่ะ แล้วก็มีการสร้างทั้งสองขนาดเลยด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจรวมเป็น 1 เมตรทั้งหมด อาจจะด้วยเหตุผลเรื่องต้นทุนการก่อสร้างที่ถูกกว่า แล้วก็การสร้างทางในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเลยที่ลุ่มทำได้ง่ายกว่าในสมัยนั้น
ครับ
แม้ว่ามันจะมีข้อดีในอดีต แต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ย ขนาดราง 1 เมตร มันก็กลายเป็นข้อจำกัดสำคัญ ทั้งในเรื่องของความเร็วสูงสุดที่ไม่สามารถทำได้เท่าราง Standard Gauge แล้วก็ความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุก
นั่นสินะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยในปัจจุบัน ถึงต้องสร้างเป็นระบบราง 1.435 เมตรใหม่ทั้งหมด แยกออกมาจากระบบเดิมเลย
ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจในอดีตที่ส่งผลกระทบระยะยาวจริง ๆ หลังจากนั้นไทยเราก็อย่างที่บอกไปคือเป็นประเทศแรกในเอเชียที่นำหัวรถจักรดีเซลมาใช้ แล้วก็มีการก่อตั้งการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟทขึ้นในปี พศ 2494
จนมาถึงยุคปัจจุบันที่รฟทกำลังเร่งพัฒนาหลายโครงการเลย ทั้งโครงการรถไฟทางคู่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่ง แล้วก็โครงการรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา ที่ใช้เทคโนโลยีจากจีน โดยไทยเป็นผู้ลงทุนเอง
ใช่ค่ะ ก็เป็นการพัฒนาที่สำคัญมาก ทีนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกนิด อนาคตของเทคโนโลยีรถไฟมันก็ยังไม่หยุดนิ่งนะคะ มีแนวคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็มีรถไฟอัตโนมัติ autonomous trains ค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มความจุของเส้นทาง ลดความผิดพลาดของมนุษย์ เพิ่มความปลอดภัย แล้วก็อาจจะช่วยลดต้นทุนด้านบุคลากรได้ด้วย
อ๋อ ที่เขามีแบ่งระดับความเป็นอัตโนมัติเป็น Go A หรือ Grades of Automation ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ Go A 0 ที่คนขับทำทุกอย่าง ไปจนถึง Go A 4 ที่ไร้คนขับโดยสมบูรณ์แบบเลย
ถูกต้องค่ะ อย่างรถไฟฟ้าในเมืองส่วนใหญ่ในกรุงเทพก็จะเป็น Go A2 คือระบบช่วยขับ แต่คนยังคุมประตูคุมสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีทองเป็น Go A3 แล้ว คือไม่มีคนขับ แต่ยังมีพนักงานอยู่บนรถช่วยดูแล ส่วน Go A4 ที่ไร้คนขับจริง ๆ ก็มีใช้แล้วในต่างประเทศ เช่นที่สิงคโปร์หรือดูไบ
ครับ แล้วนอกจากรถไฟอัตโนมัติมีอะไรอีกครับ
อีกเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมาก ๆ คือรถไฟพลังงานไฮโดรเจนค่ะ
ไฮโดรเจน อันนี้น่าสนใจมากเลยครับสำหรับเส้นทางที่อาจจะไม่คุ้มที่จะลงทุนติดตั้งระบบจ่ายไฟฟ้าแพง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับเส้นทางรองหรือเส้นทางในชนบท หลักการคือใช้เซลล์เชื้อเพลิง fuel cell ทำปฏิกิริยาระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนในอากาศ แล้วได้พลังงานไฟฟ้าออกมาขับเครื่องรถไฟ
ๆ และผลพลอยได้คืออะไรครับ
น้ำเปล่าค่ะ สะอาดมาก ๆ ไม่มีมลพิษเลย ตอนนี้มีใช้งานเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ อย่างขบวน Coradia iLint ในเยอรมนี แล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็กำลังพัฒนารถไฟไฮบริดชื่อ HY Bari อยู่เหมือนกัน
โอ้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนแนวคิดที่ดูจะล้ำยุคที่สุดอย่างไฮเปอร์ลูปล่ะครับ ที่บอกว่าจะวิ่งในท่อสุญญากาศ ความเร็วเป็นพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อันนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ
ไฮเปอร์ลูปนี่เป็นแนวคิดของอีลอน มัสก์เขาละค่ะ คือให้แคปซูลวิ่งในท่อที่แทบจะเป็นสุญญากาศ เพื่อลดแรงต้านอากาศให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็อาจจะใช้เทคโนโลยี Maglev ช่วยในการขับเคลื่อน คาดว่าจะทำความเร็วได้ใกล้เคียงความเร็วเสียงเลย คือประมาณ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฟังดูเหลือเชื่อมาก แต่ มันก็มีความท้าทายเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องการสร้างและรักษาสภาพสุญญากาศในท่อยาวๆ เรื่องความปลอดภัย แล้วก็ความจุผู้โดยสารต่อแคปซูลที่อาจจะน้อย
ใช่ค่ะ ความท้าทายเยอะมากจริง ๆ จนโครงการใหญ่ ๆ อย่าง Virgin Hyperloop One ก็ประกาศปิดตัวไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยอาจจะยังดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวอยู่พอสมควรค่ะ
ครับผม
ดังนั้นอนาคตของระบบรางจริง ๆ แล้ว น่าจะเป็นเหมือนภาพโมเสกนะคะ คือมีการผสมผสานเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน รถไฟอัตโนมัติในเมือง รถไฟไฮโดรเจนในพื้นที่ห่างไกล รถไฟความเร็วสูงเชื่อมเมืองใหญ่ ๆ
ครับ
แต่มีนักเก็ตสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ คือประวัติศาสตร์มันอาจจะกำลังวนกลับมาหรือเปล่า ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดของเทคโนโลยีที่ล้ำมาก ๆ อย่าง Maglev หรือ Hyperloop เนี่ย มันกลับไม่ใช่ตัวรถไฟเองนะ แต่กลายเป็นเรื่องรางหรือโครงสร้างพื้นฐานที่จะมารองรับมันต่างหาก
อ๋อ เหมือนกับที่สตีเฟนสันในอดีตเขาต้องการรางเหล็กที่ดีและแข็งแรงพอ ที่จะรองรับหัวจักรไอน้ำพลังสูงของเขาได้
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นความก้าวหน้าครั้งสำคัญต่อไปของวงการรถไฟ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวรถไฟเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่การพัฒนาด้านวัสดุศาสตร์ หรือวิศวกรรมโยธาที่จะสามารถสร้างรางแห่งอนาคตที่แข็งแรงพอ แม่นยำพอ และอาจจะมีต้นทุนที่ถูกลงพอที่จะรองรับเทคโนโลยีความเร็วสูงมากๆ เหล่านี้ได้ก็เป็นได้นะคะ
นั่นสินะครับ โหฟังมาถึงหมดนี่นักเก็ตเพียบเลยจริง ๆ ครับ มีหลายเรื่องที่ผมประทับใจมากเลย ทั้งเรื่องหม้อน้ำแบบท่อไฟของ Rocket ที่มันเปลี่ยนเกมพลังไอน้ำไปเลย หรือเรื่องที่เราประเทศไทยเราเนี่ยใช้ดีเซลก่อนใครในเอเชีย อันนี้เซอร์ไพรส์มากครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามันมีธีม หรือแนวคิดที่วนเวียนซ้ำๆอยู่ตลอดการพัฒนาของรถไฟเลย คือเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ ความเร็ว ความจุ แล้วก็ความปลอดภัย ควบคู่ไปกับบทบาทสองด้านของมันเสมอ คือทั้งในเชิงธุรกิจการขนส่ง แล้วก็ในเชิงการเมืองการสร้างชาติ
ใช่เลยครับ เรื่องขนาดราง 1 เมตรของไทยนี้ ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า การตัดสินใจเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในอดีตเนี่ย มันส่งผลกระทบระยะยาวมาถึงโครงการใหญ่ๆ มูลค่ามหาศาลได้จริง
มันสะท้อนให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วไม่มีเทคโนโลยีไหนที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์หรอกค่ะ มันต้องเลือกให้เหมาะสมกับบริบทณเวลานั้นๆ และสภาพแวดล้อมนั้นๆ มากกว่า อย่างดีเซลกับไฟฟ้า ก็ต้องดูว่าเส้นทางไหนคนใช้เยอะ มีความคุ้มค่าในการลงทุนระบบไฟฟ้าไหม หรือ HSR กับ Maglev อันไหนจะเหมาะกับระยะทางและความหนาแน่นของผู้โดยสารมากกว่ากัน
ครับผม แต่ที่แน่ ๆ เลยคือ ในยุคปัจจุบันที่เราต้องคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ภาวะโลกร้อนกันมากขึ้นเนี่ย รถไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถไฟที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะถือเป็นระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ ใช้พลังงานต่อหัวต่ำ แล้วก็ปล่อยคาร์บอนน้อยมาก ถ้าเทียบกับการเดินทางรูปแบบอื่น
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราสามารถใช้พลังงานหมุนเวียนมาผลิตไฟฟ้าให้รถไฟได้ด้วยนะ ก็ยิ่งจะทำให้การเดินทางด้วยรถไฟเป็นมิตรต่อโลกมากขึ้นไปอีก มันสามารถเป็นกระดูกสันหลังของการเดินทางที่ยั่งยืนในอนาคตได้เลยค่ะ
อนาคตก็น่าจะยิ่งล้ำขึ้นไปอีกนะครับ ทั้งรถไฟอัตโนมัติที่อาจจะทำงานร่วมกับ AI ในการจัดการตารางเดินรถ หรือรถไฟไฮโดรเจนที่เข้ามาเติมเต็มในเส้นทางรอง
ใช่ค่ะ สรุปแล้ววิวัฒนาการของรถไฟนี่เป็นการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ นะคะ จากแค่แนวคิดง่าย ๆ เรื่องลดแรงเสียดทานเมื่อหลายพันปีก่อน พัฒนามาสู่พลังไอน้ำ ดีเซล ไฟฟ้า ความเร็วสูง จนถึงแนวคิดที่ล้ำยุคมากๆ และก็ดูเหมือนว่าจะยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการคมนาคมขนส่งในศตวรรษที่ 21 ต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผม นักเก็ตที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ ก็หวังว่าจะให้ทั้งความรู้ แล้วก็อาจจะจุดประกายความคิดใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้เหมือนเช่นเคยครับว่า จากที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ว่า ความท้าทายใหญ่ของรถไฟในอนาคต อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวรถไฟ แต่อยู่ที่รางหรือโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับมันคำถามคือ แล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องคิด ต้องทำเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับรางแห่งอนาคตนั้นกันแน่ครับ
ใครมีความคิดเห็นหรือมีนักเก็ตอื่น ๆ จากข้อมูลที่ได้อ่านหรือฟังมา อยากจะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันก็เชิญได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Brain Nuggets Time Podcast กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ